เติมสต็อกมาให้เพียบเลยนี่เทรลเลอร์เข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Toyota GR Sport นะครับรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับรถตู้รถเวนจูรี่ตัว V นะครับโอ้โหเติมสต็อกแบบเพียบเลย Vios Revo Cab นะครับและเรายังมีสต็อกมากกว่า100กว่าคันเลยนะครับและมีทั้งหมด 4 สาขานะครับสุราษฎร์2สาขาบุรีรัมย์และกรุงเทพมหานครนะครับสำหรับใครที่สนใจรถตัวไหนนะครับออกรถกับน้องฟิวรับส่วนลดแบบจุกๆไปเลยนะครับใครอยากได้รถตัวไหนก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับเรามีรถให้เลือกหลายประเภทหลายรูปแบบเลยนะครับมีตั้งแต่เครื่อง 1.2 ไปถึงเครื่อง 3.0 เลยนะครับนี่ตอนเดียวต่างๆนะครับผมรถครอบครัวรถ 7 ที่นั่งนะครับ Camry Vios City Civic นะครับเข้ามาแบบเยอะมากแล้วเทรลเลอร์เพิ่งเข้ามาแบบสดๆร้อนๆเลยเข้ามาเช้านี้เลยนะครับนี่สต็อกเราเพียบนะครับและมีหลายสาขาเคยที่อยากออกรถกับน้องกาฟิวนะครับนี่ก็มีรถหลายประเภทเลยนะครับก็เข้ามาเลือกชมได้นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ทุกคันเลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถสวยๆสักคันเอาไปใช้งานนะครับออกรถกับเราไปเรารับประกันเครื่องเกียร์2 ปีดูแลหลังการขายและออกรถกับน้องฟิวนะครับฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับใครอยากได้รถตัวไหนก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับนี่ให้ดูเทรลเลอร์นิดหนึ่งนี่ เข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับเวนจูรี่ตัว V นะครับ Revo Cab นะครับรถครอบครัวรถ7ที่นั่ง Fortuner นะครับโตโยต้าโคโรล่าครอสนะครับอันติส 1.8 ไฮบริดนะครับก็มีเข้ามาแบบจุกๆเลยใครสนใจออกรถกับน้องกาฟิวนะครับนี่รถสต็อกเพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถตู้รถกระบะรถคอกรถตู้ทึบตู้แห้งตู้เย็นนะครับรถเก๋งอีโคคาร์ต่างๆนะครับก็มีเยอะมากนะครับใครสนใจก็ปัดขวาจิ้มลิงก์ใต้โปรไฟล์มาได้เลยครับ